วันนี้วันที่ห้ามีนาสองห้าหกสี่ ฝนก็กำลังตกที่วัดหนองหัวฟาน แต่ไม่ค่อยแรง อนุโมทนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ประทานฝนมาให้ อนุโมทนาบุญร่วมกันสาธุสาธุสาธุ